หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะ มาคราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศมั่งครับ มาพักค้างที่ UR Camping สิรินธรนั่นเองครับผม โอเคครับ สภาพและบรรยากาศของการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ร้าน การเวลาในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลนะครับ ไป เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ไปที่ UR Camping นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่อำเภอสิรินธรนั่นเองครับ โขงเจียมสิรินธรก็อำเภอติดๆกันครับ ง่ายๆนะ เดินทางสะดวกครับผม ช่วงนี้ก็อากาศไม่แน่ไม่นอนนะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยว มีเมฆฝนนะ สลับกันไปกันมานะครับ เช้านี่อากาศเย็น แต่พอมาตอนเที่ยงก็แดดร้อนนะครับ แล้วแต่วันเลยนะ จะฤดูไหนก็แล้วแต่วันเลย จนงงไปหมดแล้วว่าที่นี่ตอนนี้นี่มันคือฤดูแล้ง หรือว่าฤดูฝนกันแน่นะครับ เพราะว่า ฝนตกสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยนะ ก่อนสงกรานต์อีกฝนก็ตกนะครับ ฝนตกหนักเลย วันนี้วันที่ 16 เมษายนครับ ก็พ้นจากเทศกาลไป โยกๆนะครับ เมื่อวานก็วันที่ 15 เมษายน วันสุดท้ายของสงกรานต์ไทยนะ แต่ว่าที่ลาวนะครับ วันที่ 16 เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์ลาวนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะ แวะไปเยี่ยมเยียนประเทศลาวบ้างนะ ไม่ได้ไปนานละ เป็นปีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หมายถึงว่าไม่ได้เอามอไซค์เข้านะ น่าจะเป็นปีกว่าๆเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเดินทางไปยัง UR Camping นะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับ อันนี้ขออนุญาตเริ่มเดินทางจากอำเภอโขงเจียมนะครับผม และตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานแม่น้ำมูลอำเภอโขงเจียมนะ เป็นสะพานสุดท้ายที่ชมแม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะไหลกับ บรรจบกับแม่น้ำโขงแล้วก็ไหลเข้าสู่ประเทศลาวต่อไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับทาง ก็ขยายไหลทางกว้างขึ้นมากเลยนะ สามารถจอดรถถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะเป็นแก่งตะนะนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป แยกนิคม2นะ วันนี้ถนนโล่งดีฮะ <laughs> หมดสงกรานต์แล้วนะ อุบลน่าจะไม่มีวันไหลวันที่อื่นนะ อาจจะมีไหลเฉพาะ บางจุดนะ แต่ว่าถ้าเป็นตามท้องที่ทั่วไปนี่ก็จะไม่ไหลกันแล้วนะครับ15ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะ มี X-Max มีเพื่อนร่วมทาง น่าจะกลับกรุงเทพหรือเปล่าไม่รู้นะ วันนี้ก็คงเป็นวันเดินทางกลับของหลายๆคนนะครับ ก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยครับผม โชคดีมีชัยตลอดเส้นทางนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางกลับกรุงเทพนะ วันนี้อากาศอุ่นๆนะครับ ก็มีร้อนขึ้นมาบ้างนะ แต่ว่าก็อากาศอุ่นขึ้นกว่าหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ ช่วงสงกรานต์ปีนี้อยากบอกว่าอากาศหนาวก็มีนะยังงงเลย อากาศ หนาวในช่วงสงกรานต์นะแปลกๆมากปีนี้ อย่างว่าแหละครับ จักไม่รู้ฤดูร้อนหรือฤดูฝนกันแน่นะเดี๋ยวก็มีฝนเดี๋ยวก็ ร้อนนะครับ ก็คือตกสัปดาห์เว้นสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะ แปลกมากไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย ตอนนี้ถึงแยกนิคม2ครับผม ถ้าเจอ แยกนี้นะครับ ก็ตรงไปเลยนะครับ ตลาดกลางอบต.คำเขื่อนแก้วนี่ก็เลี้ยวซ้ายไป ก็ตรงไปนะถ้าใครมาจากในเมืองนะครับ เส้นในเมืองก็จะมาจากทางโน้น นะครับ วิ่งมาเรื่อยก็ให้เลี้ยวขวานะครับ ตรงตลาดกลางอบต.คำเขื่อนแก้วนี่แหละนะ อย่างว่าแหละครับ ผมก็จะรีวิวเส้นทางด้วยนะ บางทีไปมายากลำบาก บางคนก็ตัดสินใจอาจจะไม่มาเลยก็ได้นะครับ ถ้าทาง มันลำบากมาก โอเคครับ ผมก็เลยต้องรีวิวเส้นทาง ทุกการเดินทางนะครับ เพื่อ ประกอบการตัดสินใจ แต่ว่าที่นี่เดินทางสะดวกครับผม ทางดำตลอดนะ UR Camping สิรินธร แถวนี้ก็จะเป็นจุดล่องแพด้วยนะครับ จุดแวะล่องแพ โอ้ย นี่ UR Camping เลี้ยวขวาไปนะครับ ที่จอดรถก็จะอยู่ด้านนอกตัวรีสอร์ทนะ เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันครับผม
ในที่สุดผมก็ได้เดินทางมาถึง UR Camping แล้วครับ ห้องพักที่ผมจองไว้ก็คือบ้านดารินนั่นเองครับ ห้องละ 1,500 บาทต่อคืนครับผมก็พักได้ 2 คนนะครับ และนี่ก็คือสภาพของบ้านดารินครับผม อย่างที่ว่าครับผมมาช่วงแถวแถว หมดเทศกาลสงกรานต์นะครับ แต่ว่าวันที่ 16 เมษายนนี่มันก็ยังคงคาบเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ บางคนก็ยังไม่ได้กลับกรุงเทพซะทีเดียวนะครับ ซึ่งผมตั้งใจว่าจะเอาบ้านต้นไม้นะครับ แต่เสียดายมากวันนี้คนเยอะครับ ก็เลยไม่ได้บ้านต้นไม้ กลายเป็นว่าผมก็ได้บ้านดารินคืนละ 1,500 นั่นเองครับผม ส่วนนี้ก็คือบ้านต้นไม้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ว่าที่นี่จะมีสภาพบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างครับผม เกือบลืมบอกไปครับ ราคาห้องพักของเราในวันนี้ ก็แถมหมูกระทะมาชุดหนึ่งด้วยครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้เลยครับผม เวลาทานหมูกระทะยามเย็นของที่นี่นะครับ ก็เพลินดีนะครับ ชมวิวแม่น้ำเขื่อนสิรินธร แล้วก็ โชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้จะหน้าร้อนนะครับ แต่ว่าก็มีลมพัดวอยๆอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้บรรยากาศการกินหมูกระทะก็ ไม่ได้ร้อนเท่าที่ควรนะครับ และในที่สุดก็ได้เวลาพลบค่ำจนได้ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของยามค่ำคืนครับ เอาละครับ เดี๋ยวตัดไปดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวผมเดินไปดูบริเวณท่าน้ำทางด้านขวามือก่อนนะครับ ว่าข้างล่างจะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บริเวณปลายของ UR Camping เขื่อนสิรินธรนะครับ และนี่ก็คือ บริเวณด้านของน้ำเขื่อนสิรินธรนะ ก็จะวิวประมาณนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็อากาศ แบบว่า อบอ้าวครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ตอนนี้นะครับลมก็นิ่งสนิทเลยนะครับ แทบจะไม่ปลิวไม่พัดอะไรเลยนะ ก็เลยร้อนอบอ้าวอย่างที่เห็นนี่นะครับ
ใจหนึ่งก็อยากกระโดดน้ำนะ <laughs> เสียดายนะครับ ไม่ค่อยได้เอาชุดมาเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะ ก็บรรยากาศดีครับ เป็นสถานที่หนึ่งให้แนะนำนะครับ ที่อื่นก็จะแบบว่า เห็นสนามหญ้าโล่งๆใช่ไหมครับ เปิดโล่งเนาะ ตามเขื่อนสิรินธรนะ ก็จะมีแบบว่า เป็นสนามหญ้าหรือไม่ก็พื้นที่โล่งกว้างนะครับ ลาดลงไปถึงบริเวณน้ำนะ แต่นี่ไม่ใช่ครับ ที่นี่มันเหมือนกับว่า เหมือนกับเคยเป็นร่องเขาในอดีตนะครับ เป็นร่องเขาในอดีตแล้วก็มันก็จะชันลงฟึบ นะครับ ชันลงฟึบ เห็นน้ำเลยนะ จะเห็นได้เลยว่าก่อนสร้างเขื่อนนี่จุดนี้น่าจะเป็นร่องเขามาก่อนนะครับ น่าจะเป็นร่องเขามาก่อนแหละ ดูตามสภาพหินแล้วก็ตามความลาดชันนะเนาะ เกือบลืมบอกไปนะครับ ราคาห้องพักคืนละ 1,500 บาทนี่ นอกจากจะได้หมูกระทะชุดหนึ่งมาแล้ว ก็ยังมีบุฟเฟ่อาหารเช้าอีกด้วยนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับกับสลัด โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ที่จะเลือกที่พักริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรและนี่ก็คือ UR Camping สิรินธรนะครับ เป็นหนึ่งในที่พักที่ติดริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรครับผม โอเคครับ ก็ได้เวลาสมควรแล้วหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ